สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับรอบเย็นนะครับผมกับมุมมองวิเคราะห์ทองคำประจำวันที่ 2 กรกฎาคมนะครับผม จากที่ตอนเช้าผมได้วิเคราะห์ไปว่า ตอนเนี้ยราคาทองคำเนี่ยเกิดกรอบ sideway เกิดขึ้น ซึ่งมันจะมีกรอบอยู่ใน range ของราคาประมาณ 2339 ถึง 2318 ซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยจนไปถึงสักช่วงเย็นเอ้ยช่วงบ่ายเนี่ยราคาก็ได้มีการนะครับวิ่งขึ้นมาแถวนี้อยู่ในช่วงกรอบโซนบน ผมก็บอกว่าถ้าเกิดคุณอยากจะเทรดในกรอบ sideway เนี่ย อย่างน้อยถ้าเกิดมันขึ้นมาเนี่ย คุณรอ price action เช่น แท่งเทียนกลับตัวหรือ time frame lower time frame เนี่ย เกิดการเสียทรงเนี่ย ซึ่งไอตอนเนี้ยเรามาดูกันนะว่าที่มันลากขึ้นมาเนี่ย มันมี lower time frame เกิดการเสียทรงหรือยัง นี่ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ มันเกิดการเสียทรงลงมาตรงเนี้ย คุณจะพิจารณาการ follow S ก็ได้ เปิด S ตามไป หรือคุณรออะไรครับ รอให้มันกลับขึ้นมา retest อีกรอบก็ได้เหมือนกันเนี่ย แล้วคุณก็จะมาวาง cut ตรงนี้ก็ได้ การวาง cut ก็แน่นอน ปกติแล้วสมมุติถ้ามันมีการขึ้นมา retest มาอีกรอบอะเราไม่ควรที่จะไป cut ที่ low มันเป๊ะๆหรือ high มันเป๊ะๆเราควรที่จะ cut เผื่อไปหน่อย หรือจะไป cut ที่จุดที่มีนัยยะกว่านั้นก็คือ high ตรงนี้เลยก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ risk reward ของเราอะแล้วคราวนี้ราคามันก็อะไรครับ เกิดการสวิงลงมา คราวนี้เราเห็นอะไร เห็นว่าตอนเนี้ยสวิงเนี่ยมันก็เริ่มเลยครับ เสียทรงเป็นขาลงของ time frame ที่ใหญ่ขึ้นไปด้วยจากตอนแรก ถ้าเราไปย้อนดู 5 นาทีเนี่ยมีการอะไรครับ ก็เป็นเทรนขาขึ้นเหมือนกัน แต่ 5 นาทีก็เริ่มเลยครับ เริ่มเสียทรงลงมา แล้วมาดูช็อตนี้กัน ไอช็อตเนี้ย 15 นาทีก็เริ่มเสียทรงลงมาละ เนี่ย เห็นไหมครับ 15 นาทีก็เริ่มเสียทรงลงมาเหมือนกันละ แต่ไอช็อตเนี้ย 15 นาทียังไม่ได้เสียทรงด้วย มันเพิ่งมาเริ่มเสียทรงช็อตนี้เอง ดังนั้นมุมมองตอนเนี้ย time frame รายนาทีไม่ว่าจะเป็น 5 15 หรือ 30 เริ่มเป็นแนวโน้มในทิศทางเทรนขาลงภายในกรอบ sideway แล้ว แต่คราวเนี้ยเมื่อมันลงมาเป็นทิศทางขาลงภายในกรอบ sideway แล้ว ตอนเนี้ยมันเริ่มเข้ามาอยู่โซนอะไรครับ โซน demand หรือโซนแนวรับที่เป็นจุดที่มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นมาอีกรอบ ถ้าเกิดราคาเนี่ยมันเลือกที่จะ sideway ต่อไป นั่นหมายความว่าราคาแถวเนี้ยมันก็มีโอกาสจะค่อยๆฟอร์มกลับสวิงขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับ ดังนั้นมุมมองตอนเนี้ยผมมองว่าถ้าคุณจะพิจารณาการ follow S ผมมองว่าค่อนข้างที่จะเสี่ยงละ มันจะแตกต่างจากคนที่เขามีไม้แถวๆบนๆ มันยังพออุ่นใจกว่า แต่ถ้าคุณมา follow S ตรงเนี้ย ผมมองว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดการสวิงกลับขึ้นไปได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่จะสวิงกลับขึ้นไปได้ มันต้องเกิดด้วยเหตุผลอะไรครับ ก็เหตุผลก็คือ lower time frame ต้องเปลี่ยนเทรนจากขาลงเป็นขาขึ้นให้เห็นก่อน มันก็มีโอกาสที่จะอะไรค่อยๆกลับขึ้นไปนั่นเองนะครับ แต่ในมุมมองที่ถ้าเกิดวันเนี้ยหรือคืนเนี้ยราคามันเลือกที่จะ ยืนรับไม่ไหวมันก็จะมีแนวรับลงไปหาด้านล่างซึ่ง เป้าด้านล่างเนี่ยผมมาขออัปเดตเพิ่มเติมหน่อย สักครู่นะครับ ถ้าเป้าด้านล่างถ้าเกิดมันเลือกที่จะหลุดโลด้วยหัวแบบนี้เลยเนี่ยด้วยการมีการกรอบสวิงแบบนี้เลยโดยที่มันจะไม่มาดีด break high ละมันเลือกที่จะลงแบบนี้เลยมันจะมีแนวรับที่น่าสนใจก็คือเดี๋ยวผมเช็ค นี่ครับแนวรับที่น่าสนใจผมมองว่าจะขอ แบ่งเป็นโซนๆแล้วกันที่มีมุมมองน่าสนใจมุมมองแรกก็ขอให้เป็นแถวโซนนี้ครับ นี่ โซนแรกก็คือ2317ถึง2313โซนที่2 2311ผมขอให้โซน2ผมขอให้ทั้งก้อนนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวนะผมขอให้เป็นแบบนี้ดีกว่า2306โซน2ก็คือ2311ถึง2306และโซนสุดท้ายเนี่ย ก็คือโซนนี้ครับผมมองว่า โซนเนี้ยจะเป็นรับลึกสุดท้ายละที่ ถ้าเกิดมันยังรับไม่อยู่อีกแน่นอนผมมองว่ามันต้องลงแบบ มาหาตรงนี้เลยแต่ส่วนตัวแล้วผมมองว่าต่อให้มันเลือกที่จะลงจริงๆแต่มันก็คงไม่เลือกที่จะมาลงจบภายในวันนี้หรอก สมมุติถ้าลงผมว่าอย่างมาก วันเนี้ยแถวนี้แถวเนี้ยอาจจะดีดขึ้น ดีดสู้ก่อนอาจจะสู้เสร็จปุ๊บถ้าเกิดยกโลอาจจะ pull back กลับขึ้นไปเลยก็ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วสมมุติถ้าในกรณีที่วันเนี้ย ราคา มันมีการเลือกเบรกกรอบขึ้นไปล่ะถ้าเกิดมันไม่ได้เลือกทิ่มลงมามันเลือกที่จะอะไรครับมันเลือกที่จะเนี่ยตอนเนี้ยณปัจจุบันเนี่ยสมมุตินะมันเลือกแถวๆเนี้ยเลือกที่จะ pull back กลับขึ้นไป มันจะมีมุมมองตรงไหนบ้างที่เป็นแนวต้านที่ มีนัยยะสำคัญ ถ้ามองเรื่องของ แนวต้านแรกแน่นอนตอนเนี้ยพวกรายนาที 15-30 มันเริ่มทำแง่ง เป็นเทรนขาลงภายในกรอบละ ดังนั้นผมก็ขอตีแบบคร่าวๆไว้ก่อนประมาณนี้ นี่ แถวๆนี้ แล้วก็แถวนี้ และ จุดสุดท้ายก็คือแถวนี้ อันนี้ก็คือเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสี อันนี้ก็คือจะเป็นมุมมองแนวต้าน ภายในกรอบไซด์เวย์ถ้าเกิด ราคามันเลือกที่จะ ลงมาเจอรับตรงเนี้ย ภายในกรอบเนี่ยแล้วเกิดดีดกลับขึ้นไปเนี่ยมันจะมีการทดสอบต้านพวกนี้แต่ถ้าอยู่ๆมันเลือกที่จะเบรกพุ่งขึ้นไปเลย2339มันจะมีเป้าลึกตรงไหนบ้างที่น่าสนใจ เรามาดูกันครับ เดี๋ยวขอสักครู่นะครับขอเช็คก่อน ปึ๊บ ขอมุมมองประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับถ้าเกิดราคาเนี่ยมีการ เบรกกรอบ2339กลับขึ้นไปได้โดยที่มันเลือกที่จะไม่หลุด มันมีแนวต้าน ที่น่าสนใจก็คือผมมองด่านแรกก่อนเอา2352เลยก็ได้นะตามจริง2352ซึ่งเป็นเป้าลึกที่มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปถ้าเกิดเบรกได้ส่วนไอ้ต้านย่อยพวกนี้ผมมองว่า ถามว่าให้ค่ามันไหมคือ ก็ให้ค่ามันได้แต่รู้สึกว่าตรงเนี้ยมันกวักมือเรียกมากกว่า แต่ก็ผมก็ขอตีเผื่อไว้แล้วกันแถว2344ก่อนแล้วกันเป็นด่านแรก และด่านลึกที่สุดผมขอตีเป็นโซนครับ นี่โซนนี้ไปเลย2357ถึง2369นะครับ ดังนั้นมุมมองทองคำสำหรับตอนนี้ก็คือ ราคาเนี่ยได้เริ่มเข้ามาอยู่ในโซนแนวรับภายในกรอบ sideway แล้วถ้าคุณพิจารณาอยากที่จะเปิด buy ก็สามารถทำได้ โดยการเข้าแบบ aggressive เลยก็ได้แต่ควรมีจุด cut ที่ชัดเจนหรืออย่างน้อยรอมีการ confirm จาก lower time frame มีการเปลี่ยนเทรนจากขาลงเป็นขาขึ้นให้เห็นก่อนอย่างน้อยมันก็อุ่นใจกว่าในการที่คุณเข้า aggressive เลย หรือถ้าคุณอยากจะมองหน้า S งั้นโซนพวกนี้ ก็จะเป็นจุดในการ อะไรครับเด้ง S นะครับผม แต่ ที่ผมบอกไปการที่จะ S ให้ได้เปรียบภายในกรอบก็คือมันควรที่จะ S บนยอด หรือ L บนตูด L ที่ตูดนะครับ โอเคสำหรับมุมมองทองคำวันนี้ก็ประมาณนี้ครับยังไงก็ตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ดีดนิ้วเทรดเดอร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ